มาด้วยรถอะไรเนี่ย
รถคันขาวนั่นครับ
โอ้โห ท่านผู้ชม ท่านผู้ชม ขายขนมจีบนะ ฟอร์จูเนอร์นะครับท่านผู้ชม <laughs> แม่พี่นี่ร้ายนะ ผ้าคีริ้วห่อทองจริงเลยนะ
สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า แถมแถม
แถมแถม
อ่ะ แถม
แถม <laughs> สิบห้าลูกแล้วก็แถม แถมแถม
ลูก
แถมนะ สวัสดีครับ ปั่นป่วน Channel นะครับ วันนี้ผมก็มาที่นี่นะ ที่แถวแถวลาดกระบังนะครับ ก็เป็นข้างหลังผมนี่ก็จะเป็นลานจอดรถนะ ของตลาดนัดสุวรรณภูมินะ ตลาดนัดใหญ่โตมากเลยนะครับ แต่วันนี้ผมไม่ได้เข้าไปในที่ตลาดนัดหรอกครับ พอดีว่ามีร้าน ดูเหมือนจะพิเศษเลยนะครับ พิเศษยังไงนะ ไม่ใช่พิเศษเป็นร้านใหญ่โตหรือร้านอะไรนะครับ เดี๋ยวท่านผู้ชมลอง ดูกับผมตามผมเข้าไปดูนะครับ และตอนนี้ผมก็อยู่กับคุณพี่แล้วนะฮะ ท่านผู้ชมอย่าเพิ่งเปลี่ยนช่องไปไหนนะครับ ลองดูนี่นะฮะ นี่ ร้านขนมจีบดารานะครับนะ ระดับดาราขายเลยนะเนี่ยนะ <laughs> เป็นเป็นดาราไหมพี่ นี่แอนแอนนะครับ นี่นะ ขนมจีบดารานะครับ อยู่ อันนี้สะพานอะไรพี่เนี่ย
อ่าเป็นเป็นสะพานขึ้นไปทางหัวตะเข้ครับผม แล้วก็
อ๋อถ้าไปทางนู้นไปหัวตะเข้ใช่ไหมครับ
เข้แล้วก็
ถ้าไปทางนั้นก็ไปสนามบินสุวรรณภูมิได้ใช่ไหม
สนามบินครับผมคือมากลับรถใต้
ตรงตรงนี้ก็คือใครที่จะมาตลาดนัดสุวรรณภูมิเนี่ย
สะพาน
ก็ก็ทางเข้าเจอได้เลยนะครับโอ้โหร้านพี่ใหญ่จังเลยอะ
ทางเข้าได้เลย ได้เลยอยู่ตรง
โอ้โหใหญ่อะไรไหมใหญ่ด้วย เนี่ย ใหญ่ด้วยใจเลยนะใช่ไหมใครจะรู้ว่า ขายแค่เนี้ยนะเดี๋ยวให้ท่านผู้ชมดูนะ ขายแค่ตรงเนี้ย เอาเป็นว่า ไม่ถึงเมตรนะ ใช่ไหมร้านพี่นี่ไม่ถึงเมตรนะ
ไม่ถึงครับผม เก้าสิบห้า
อ่า
เพราะว่าพยายามให้มันสะดวกสบายต่อ
โอ้โหแต่ลูกค้านะ ตอนนี้ผมมาเนี่ย แล้วก่อนหน้านี้ก็มีมาซื้อไปบ้างแล้วนะ แต่ตอนนี้เหมือนกำลังจะเริ่มตั้งใช่ไหมพี่
ครับผม
น่ากำลังจะ
มาตั้งแต่บ่ายโมงครับผม
ตั้งแต่บ่ายโมงนะ
ก็มานั่งรอไปตรง
คุณพี่ชื่ออะไรครับเนี่ย
อ่าศักดิ์สยามครับผม
ศักดิ์สยาม
นครรำ
นครรำนะ
ครับผม
ไม่ใช่ศักดิ์สยามที่อยู่บุรีรัมย์ไม่ใช่นะ
<laughs> หาเรื่อง
หาเรื่องหาเรื่องนะเอ่อศักดิ์สยามนครรำนะครับ ไม่ใช่ศักดิ์สยามที่อยู่บุรีรัมย์นะครับท่านผู้ชมขนมจีบดารานะครับ สาขาที่สิบสองนะฮะเพราะว่า สาขาหนึ่งยังไม่ตั้งนะครับ เราตั้งสาขาที่สิบสองก่อนนะฮะนี่นะ ก๋วยเตี๋ยวหลอด ขนมจีบดาราสามสิบยี่สิบสี่สิบห้าสิบนี้ป้ายสมัย สิบปีมาพี่เนี่ย
น่าจะเกินห้าหกปีที่แล้วครับผม
ห้าหกปีที่แล้วนะเนี่ยบ่งบอกได้เลยเราดูป้ายก็รู้เนี่ยนะพี่นะว่าป้ายเนี่ย เห็นไหม ขายมานานนะครับ ผมว่า เดี๋ยวพี่ต้องเปลี่ยนป้ายแล้วลูกค้ามองไม่เห็นแล้วป้ายในราคาเนี่ยยังเป็นราคาเดิมไหมครับ
เหมือนเดิมครับผม
ราคาเดิม
ยี่สิบสามสิบสี่สิบซื้อได้ อย่างส่วนมากวันอาทิตย์คนก็จะมาซื้อ หยุดเป็นครอบครัวก็บางอย่างอาทิตย์ที่แล้วก็มีแต่สองร้อยสามร้อยก็มีกล่องละห้าสิบ
อ๋อ สองร้อยสามร้อย
กล่องละห้าสิบสามกล่องห้ากล่องหกกล่องก็มีมา
อันนี้ขายยังไงขายราคาเท่าไหร่ครับเนี่ย
ขนมจีบลูกละสองบาทจ้ะ
ลูกละสองบาท
ก๋วยเตี๋ยวหลอดชิ้นละสิบบาท
ก๋วยเตี๋ยวหลอดชิ้นละสิบบาทนะครับ
จ้ะ
อ่านะฮะ แล้วขนมจีบนี้เรายังไงเรา
ก็ยี่สิบสามสิบสี่สิบห้าสิบ
เราทำเองไหม
ทำเองครับ
ทำเองเลยนะ
ทำเองครับผม
ทำเองที่บ้านเลยนะบ้านอยู่ไกลจากนี่ไหมครับเนี่ย
เอ่อไปทางวัดลานบุญทางโน้นนะครับไปทางประเวศนะครับ
อ๋อไปทางประเวศก็ประมาณยี่สิบกิโลนะ
ครับผมครับ นะถึงไหมเอ่อ
ถึงไหม
ใกล้ๆอะครับผม
อ่านะไปทางนู้นน่ะ
ไปไปทางประเวศนั่นแหละครับ
ไปทางประเวศนะครับโอเคแล้วก็มาด้วยรถอะไรนะ
รถคันขาวโน้นครับ
โอ้โห ท่านผู้ชม ท่านผู้ชมขายขนมจีบนะ ฟอร์จูเนอร์นะครับท่านผู้ชม <laughs> แม่พี่นี่ร้ายนะ ผ้าคีริ้วห่อทองจริงเลยนะครับนี่นะ
ก็แต่ก่อนก็เมามามอไซค์มีแต่คนถามว่ามอไซค์อยู่ไปไปอยู่ไหนแล้วตอนนี้บอกเกษียณแล้วครับผม
อ่านี่
ณตอน
ขายจน
<laughs>
เนี่ยขายแค่นี้มีรถฟอร์จูเนอร์น่ะนะอันนี้บ้านไม่ต้องพูดถึงนะบ้านต้องแพงกว่ารถอยู่แล้วถูกไหมอ่าอันนี้เราไม่ถามเพราะเรารู้เลยในเมื่อมีรถขนาดนี้ต้องมีที่จอดรถใหญ่กว่ารถใช่ไหม <laughs> อ่านะครับ คุณพี่ศักดิ์สยามนะหรือว่าชื่อนี้มันเฮงพี่
อ่ามัน
อ่า นี่เรามาดูขนมจีบพี่กันก่อนนะเดี๋ยวลูกค้าก็จะเข้ามานะครับเนี่ย นะ มันมันเป็นยังไงไม่เห็นมันเป็นไอ้กลมๆแบบที่เขาทำเลยอ่ะหรือว่าพี่ปั้นมือเนี่ย
อันนั้น ปั้นมือครับปั้นมือ
ปั้นมือน่ะนะเดี๋ยวดูดูดูนะฮะ
ปั้น อย่างวันนี้ก็ประมาณเกือบสี่พันลูก
ฮะ
เนี่ยครับ
เกือบสี่พันลูกเหรอ
น่าจะ
นี่นะ
เสาร์อาทิตย์น่าจะ
ใส่ถุงแขวนอย่างนี้เลยนะครับ
ครับผมครับนั่นแหละครับ
นี่ แล้วถุงละกี่ลูกครับพี่เนี่ย
ประมาณเกือบสี่ร้อยลูก
เกือบสี่ร้อยลูก อ่าตีถุงสี่ร้อยลูกนะหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าตรงนี้เก้าถุงนะตรงนี้
ใส่ไป ใส่ใส่ไปแล้วสองถุง
ใส่ไปแล้วสองถุงก็เป็นสิบเอ็ดถุงแล้วนี่
ถุง
โอ้โหสี่พันลูก เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเมื่อกี้ลูกเท่าไหร่นะ
โลละโลละสองบาทจ้ะ
ลูกละสองบาท <laughs> แปดพันบาทเฉพาะขนมจีบนะ
ขายน่าจะประมาณสักสี่ห้าพันแต่ที่นั้นก็เหลือแถมอย่างเดียวเพราะยี่สิบบาทสมัยแต่ก่อนแถมลูกเดียว
โอ้
พอมาโควิดนี้ผมแถมให้สองลูก
ผมเห็นพี่นับอ่ะ
แล้วก็ อ่าสามสิบแถมสามลูกเลยสี่สิบแถมสี่ลูกห้าสิบแถมห้าลูกหกสิบแถมหกลูกเลย
อ๋อ อ๋อ
แล้วก็ เอ่อคือหนักไปทางงานบริการบางคนเป็นห่วงว่าพ่อค้าจะได้กำไรหรือบอกได้อยู่แต่ว่าได้ไม่เยอะอาศัยว่าใจรักการค้าขาย
อ๋อผมว่าพี่มีเสน่ห์พูดเพราะด้วยนะเนี่ยอะ
<laughs> ก็ บางคนก็ ก็ เลิกไอเรียนจบไปแล้วก็ยังกลับมาอุดหนุนก็มีคิดถึงคิดถึงเวลา
อ๋อ เด็กมหาลัยแถวเนี้ยละแวกใกล้ๆนี่ก็คืออะไรนะเขาเรียก
มา เออนั่นแหละครับ นั่นแหละ อะไรนะ
ลาดอ่า อะอะไรนะ
เทคโนเทคโน
เทคโนพระจอมเกล้าลาดกระบังใช่ไหมฮะ
ลาดกระบังครับ ครับผม
อ่านี่นะครับ แล้วตรงนี้มันก็เป็นตลาดนัดใหญ่ๆแต่พี่ไม่ไปขายในตลาดนัดยังไง
คือสมัยแต่ก่อนผมก็มามอเตอร์ไซค์จอดใต้สะพานตรงเนี้ย
จอดใต้สะพานตรงเนี้ยนะ
ตรงเนี้ยตรงไอ้ตรงข้างๆตรงเนี้ยก็ห้าหกร้อยสมัยแต่ก่อน
อ๋อ
มาก็เจ็ดแปดร้อยจนถึงปีหนึ่งอ่ะได้ถึงสองพัน
เหรอ
หลังจากปีใหม่มาก็เอามาสองพันห้าก็หมด
อ๋อ
สามพันก็หมดสี่พันจะไม่ถึงสงกรานต์ได้เกือบห้าพัน
เหรอ
ณตอนนั้นผมก็มาคนเดียวด้วยแล้วก็แยกแคบหมูอย่างเงี้ย แล้วก็ หลังสงกรานต์มาปุ๊บผมเลยผมเคยขายได้ห้าพันแล้วผมก็เลยเอามาห้าพันเลย ผมก็ต่อ ต่อตอนนั้นคนต่อแถวไปถึงโน่นน่ะ
คนต่อแถวถึงนู้นเลยเหรอ
แล้วก็มีคนที่เขาที่เขาส่งรูปให้ผมดูนะแต่ผมไม่รู้หรอก มีนักศึกษายืนถ่ายอยู่ประมาณนั้นน่ะ
อ๋อฮะ
แล้วก็คนลงบอกเมื่อไรจะเสร็จถึงคิว เมื่อไรอะไรณตอนนั้นน่ะนะ
อ่าฮะ
จากห้าพันมาก็หกพันเจ็ดพันแปดพันจนไปถึงหมื่นอ่ะ
หมื่นลูกนะ
หนึ่งหมื่นบาท
อ๋อหนึ่งหมื่นบาท ห้าพันลูกกันดิ นี่นี่เราเตรียมใส่ถุงที่ถุงที่เท่าไหร่เนี่ยถุงสองป่ะ
นั่นแหละครับ ถึงสาม
ถุงสาม โอ้
มันก็จะมาเรื่อยๆอย่างนี้คือ
ถุงสามนี่ก็คือเกือบ เกือบพันสองร้อยลูกนะ แล้วขนมจีบนี่พี่เอามาเท่าไหร่เนี่ย
เออเนี่ยแหละครับ
ครับ
น่าจะวันนี้น่าจะถึงสี่พันลูกมั้ง
ขนมจีบไม่อ๋อผมพูดผิดไอเนี้ย
อ๋อก๋วยเตี๋ยวหลอด
ก๋วยเตี๋ยวหลอด
ชิ้นละสิบบาทผมไม่เคยได้นับเลย
ชิ้นละสิบบาทแต่ไม่ได้นับนะนี่ ก็คือมีแค่นี้ใช่ไหมครับ
ครับผมมี
หมดแล้วหมดเลยปะ
หมดเลย
หมดแล้วหมดเลยอ่ะผมนับด้วยคร่าวๆด้วยสายตานะสามหกเก้าสิบสองสิบห้าสิบแปดสิบเก้ายี่สิบ
มันก็
ประมาณร้อยอันน่ะ
ประมาณก็ประมาณหกโมงกว่าๆหรืออะไรอยู่ประมาณเนี้ยแต่จะก็จะหมดก่อนขนมจีบ
อ๋อ ร้อยอันสิบบาทก็พันหนึ่ง
ครับคือคือยอดณวันนี้
ใช่ไหมขนมจีบ อ่าไอ้ก๋วยเตี๋ยวหลอด
ถ้าถ้าขายหมดเกลี้ยงเลยทั้งทั้งก๋วยเตี๋ยวหลอดทั้งหม้อเนี่ยโอ้ทั้งหม้อทั้งทั้งน้ำจีบของยังน่าจะอยู่ประมาณหกพันกว่า
เออ คือทำเลร้านพี่เนี่ยนะผมผมขับรถจริงๆอ่ะผมตลาดเนี่ยผมมาบ่อยแล้วผมขับรถแวบแวบแวบผ่านเข้ามาเนี่ย
อ๋อ เคยเคยเห็นไหมเคยเคยเห็นผมขายไหม
เคยเห็นแล้วผมชำเลืองตาดูอ่ะพูดจริงๆนะผมเคยซื้อกิน
อ๋อ อะไร
<laughs> เออเคยซื้อกิน
อะไร
พูดนะมาแล้วนะเอาสามสิบบาทนะครับ เดี๋ยวค่อยดูพ่อค้าเขานับนะเขานับหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบแล้วก็ต่อท้ายด้วยคำว่าแถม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 นะครับ <laughs> เวลาเขาตักนะไอ้เวลาเขาจิ้มขนมจีบใส่ถุงให้ลูกค้าน่ะ เขาแถมตลอดนะครับ แถมนี่เราเรา ตั้งใจไหมว่าเราจะแถมเท่าไหร่หรือแล้วแต่อารมณ์
คือคือ สามสิบบาทก็อยู่ตั้งอยู่ที่สามลูกอะครับผมถ้าถ้าห้าสิบบาทก็ห้าลูก
สาม สิ อ๋อเดี๋ยวแต่ว่าลูกสิบสิบลูกแถมลูกหนึ่งประมาณเนี้ยนะ
สิบลูกสมัยแต่ก่อนแถมลูกหนึ่งแต่ทุกวันนี้แถมสองลูกเลย
อ่าทุกวันนี้แถมสองลูกเลยเนี่ย
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้าแถมแถม
แถมแถม
อ่ะแถม
แถม <laughs> สิบห้าลูกแล้วก็แถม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 นะ
ลูก
มันยังไงมันได้ดีตรงแถมใช่ไหมน้อง
ก็ <chuckles>
<laughs> มัน นะชอบตรงแถมหรือชอบตรงอร่อยอ่ะ
อร่อยค่ะ
อร่อยพูดเป็นอยู่หน้าพ่อค้าแล้วพูดอย่างงี้เดี๋ยวเดี๋ยวไกลๆพ่อค้าน้องพูดแบบนี้นะ หรือยืนยันคำเดิม
ขอบคุณค่ะ
อ่ายืนยันคำเดิมนะอร่อยนะครับนี่นะแล้วแคบหมูแล้วครับพี่เนี่ย
ขอบคุณ
ก็ไว้แถมฟรีครับก็คือ
แถมอีกแล้ว
ครับผมคือ ยี่สิบบาทได้ถุงเดียวแล้วก็ สามสิบบาทให้สองถุงแล้วก็
เอ่อ
ผมก็เลยเกิดความคิดไอเดียว่าแต่ก่อนก็สี่สิบก็ให้สองถุงแต่ทีนี้ว่า ถ้าเราบอกว่าสี่สิบแล้วให้สามถุงคนก็จะยืนรอข้างหลังเห็นสี่สิบบาทก็
เอ่อ
เพิ่มอีกสิบบาทได้แค่หมูตั้งสามถุงอะไรอย่างนี้ก็เลยเป็นกลายเป็น
แล้วยังไง จุดพลิกผันอะไรถึงมาขายขนมจีบเอ
ก็ไอ้บ้านพวกผมก็จะขายก๋วยเตี๋ยวหลอดขนมจีบอยู่อย่างเงี้ยครับแต่ก็พวกผมก็แต่ก่อนทุกวันไอ้ทุกคนก็จะมีแต่มอไซค์กันทั้งนั้นน่ะขับมอไซค์
อ่า
ขายอย่างเดียวมีผมคนเดียวที่มาตั้งโต๊ะ
อ๋อขับมอเตอร์ไซค์ที่เขาไอ้เป็นซึ้งอยู่ข้างหลังอะนะ
ไอ้ที่ เออนั่นแหละครับผมนั่นแหละคือบ้านเดียวกันหมดอะ
โอ้ผมเห็นเยอะเลยนะ
นั่นแหละครับ
ที่ขับมอเตอร์ไซค์ก็ไปตามหมู่บ้านไปตามอะไรแล้วก็ขายอ๋อประเภทเนี้ยแต่พี่คนหนึ่งไม่เอาแบบนี้
นั่นแหละครับ นั่นแหละ คือคือ
พี่ไม่ชอบขับมอเตอร์ไซค์เรื่องอันตรายอ่ะ
ไม่ใช่แต่ก่อนผมก็ขับแต่ว่า
อ๋อ
ทีนี้ผมมาขายได้ยอดเยอะไงมอเตอร์ไซค์
ไม่ไหว
นั่นแหละครับผม
ไม่พอ
มันไม่พอผมก็เลยได้เปลี่ยนสถานะมาเป็น รถคันขาว
อ้าวแล้วทำไม ทำไมพี่ถึงขายได้เยอะคนอื่นอ่ะ
ก็หนึ่งลูกค้าอาจจะราคาไม่แพงสองอาจจะอร่อยสามอาจจะเห็นพ่อค้ามารยาทดี
หมอค้ามารยาทดีนี่สำคัญเลยนะสำคัญเลยนะ
น่าน่าน่าจะน่าจะเป็นส่วนส่วนที่ให้ลูกค้าได้ มาซื้อบ่อยๆหรือมาบางคนเรียนจบไปแล้วก็ยังพาแม่พาพ่อมาเล่นคือมามาละแวกนี้ก็ยังไงก็แวะไปหาลุงก่อนหรือแวะไปหาพี่เขาก่อนอะไรเห็น
อ่า อ่า นี่นะครับผมว่า
บางคนก็แซวว่ามาสุวรรณภูมิถ้าไม่มากินขนมจีบแสดงว่ามาไม่ถึง
อ่าได้
อย่าง
ขนมจีบเขาเรียกเขาเรียกอะไรดีถ้ายก ถ้าไม่เรียกขนมจีบดาราจะควรจะเรียกขนมจีบอะไรดีให้คนรู้จักอ่ะ
ก็ไอตลาดนัดสุวรรณภูมิใต้สะพานเขาเรียกว่าขนมจีบใต้สะพาน
ขนมจีบใต้สะพานตลาดนัดสุวรรณภูมินะ
จะเป็นจะ นั่นแหละทางตลาดนัด
อ่า
สุวรรณภูมิทางเข้าตลาดนัดสุวรรณภูมิ
อ่าถ้าเกิดเดินซื้อของอะไรเสร็จหรือว่า
ครับผม
อะไรก็ แต่ทำเลเนี่ยนะผมมาเห็นเหมือนทำเลทางผ่านนะพี่
<laughs>
มันไม่ใช่ทางซื้อนะ
มันไม่ใช่ทางซื้อครับผม
ไม่ใช่ทางซื้อแต่พี่ขายได้นี่โอ้โห
<laughs>
บอกตรงเลยโคตรเจ๋งอ่ะ <laughs> นะนี่น้ำ เป็นกะลอนกะลอนนะนะ
ครับผมครับ
เป็นน้ำจิ้มอะไรครับเนี่ย
น้ำจิ้มขนมจีบกับก๋วยเตี๋ยวหลอดครับผม
น้ำจิ้มเป็นอันเดียวกันใช่ไหม
อันเดียวกัน
อ่านะครับ นี่ท่านผู้ชมมันมีอะไรอีกอย่างที่ผมจะให้ท่านผู้ชมได้ดูนะครับเนี่ยนะฮะ เนี่ย ที่เขาเรียบง่ายมากเลยนะอันนี้เขาก็ใส่ถุงอย่างเงี้ย แล้วก็ตะกร้าอย่างเงี้ย ใช่ไหมแล้วก็พริกก็อยู่ในถุงอย่างเงี้ยนะครับ ก็คือมีที่ใส่โถอย่างเดียวก็ไอเนี้ยนะ อะไรนะน้ำส้มใช่ไหม
น้ำส้มน้ำส้ม
นะแล้วก็น้ำตาลก็อย่างเงี้ย
เออ
คือพี่นี่เรียบเรียบง่ายมากเลยนะขายนี่เรียบง่ายสุดๆนะแต่โอ้นะผมว่า
ไอ ใน สมัยแต่ก่อนที่ยังไม่มีโควิดมันจะมีในเทคโนวันอังคารกับวันพฤหัส
อ่าฮะ
ตอนนั้นก็คือเขาจะให้ใช้ยาผมว่าไปเร็วมาเร็วก็คือไปสี่โมงเอ่อห้าโมงห้าโมงเย็นอ่ะนะ
ครับ
คือคนอื่นเขาตั้งหมดแล้วมีผมก็ แต่ที่นู่นมันใช้ แก๊สอ่ะนะ
อ่า
ลูกไปถือแก๊สผมก็ถือไปแป๊บชั่วโมงกว่าๆได้สี่พันกลับบ้าน
อ๋อ
คือคือไปไป คือชั่วโมงหนึ่งสามคนผักคนหนึ่งแคบหมูคนหนึ่งหยิบแคบหมูคนหนึ่ง
อืม
แล้วก็ตอนนี้ผมเปลี่ยนวิถีการไปผมไปตั้งแต่บ่ายบ่ายสองเหมือนกับตลาดนัดอ่ะนะ
อ๋อแล้ว
แล้วก็เอา จากยอดสี่พันจนหลังสุดก่อนที่จะมีโควิดอ่ะได้ถึงเกือบหมื่นอ่ะ
โอ้โห
คือจะเป็นที่รู้จักของนักศึกษาคือ คือคือต้องไปอ่ะคือต้องแวะอ่ะ อย่างวันอังคารเขาจะเก็บร้านไว้ให้ผม ไอ้คนนะครับ เท่าไรครับสาวน้อย
กำลังคุยเพลินๆลูกค้ามาแล้ว
สามสิบนะ
สามสิบบาท เดี๋ยวดูที่สามสิบบาทอันนี้พ่อค้าจะแถมเหมือนกันไหม จะดูว่าพ่อค้าเลือกลูกค้าไหมว่าจะแถมไหมนะครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวเราจะไม่ค่อยได้แถมเท่าไหร่นอกจากซื้อเยอะ
อ๋อก๋วยเตี๋ยวหลอดไม่ค่อยได้แถมเท่าไหร่นะ
นอกจาก
อ๋อนี่สั่งก๋วยเตี๋ยวหลอด
สั่งก๋วยเตี๋ยวหลอด
นะครับ นี่ ชิ้นละสิบบาทโอ้โหมันใสนะแป้งอ่ะ
<laughs>
นะ โอ้แป้งใสนะก๋วยเตี๋ยวหลอด นี่พี่ม้วนพี่อะไรมาจากบ้านเลยใช่ไหมแล้ว
มาจากบ้านจ้ะมาจากบ้าน
แล้วก็มานึ่งที่นี่
ครับผมครับ กระเทียมเจียวใส่ได้นะจ๊ะ
เอ้ยน่ากินน่ากิน
จ้าสาวน้อยสั่งมาแต่ไกลเลย
พ่อค้าบอกสาวน้อยมาแต่ไกลเลย โอ้โหพี่นี่ลูกค้าประจำทางนั้นเลยดิ <laughs> ใช่ไหม เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ลูกค้าประจำไหมเนี่ย
ขอบคุณมาก จะซื้อดีๆนะจ้ะ
นะครับ
ขอบคุณค่ะ
ยังเรียนอยู่ไหมเนี่ย
เท่าไหร่จ๊ะ ห้าสิบขนมจีบอย่างเดียวป่ะจ้า
หรือว่าจบแล้ว
จ้ะกระเทียมเจียวใส่ไปเลยนะ
เรียนอยู่ไหม จบแล้ว เนี่ยเขาพูดอยู่เมื่อกี้บอกว่าจบแล้วก็ยังมากินอ่ะ
ทำงานแล้ว
เออ อันนี้สั่งอะไรนะ
ขนมจีบจ้ะ
ขนมจีบเท่าไหร่ครับ
อ่าห้าสิบบาท
ห้าสิบบาท เดี๋ยวดูพี่เขานับนะ ขนมจีบห้าสิบบาท นะ ดูพี่เขานับ
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้าสิบหก สิบเจ็ดสิบแปดสิบเก้ายี่สิบยี่สิบเอ็ดยี่สิบสองยี่สิบสาม ยี่สิบสี่ยี่สิบห้า แถมแถม
แถม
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 แถม <laughs> นี่ นับเสร็จยี่สิบห้าแล้วก็แถม แถม แถม แถมนะ ไม่พี่ไม่นับในใจ นับในใจมันนับไม่ถูกเลขนะ
<laughs> สาวน้อยขอบคุณมากนะดีๆนะ
<laughs> เออมารยาทดีด้วยนะ
ขอบคุณ
เออ <laughs> เออมาต่อเนื่องนะมัน
สองชุดนะกระเทียมเจียวใส่ได้นะครับ
เป็นการรีวิวที่ผมบอกกันเลยผมชอบนะสนุกนะ เพราะว่าผมชอบร้านแบบนี้ร้านที่ร้านที่ ไม่ใหญ่โตแต่ใหญ่ด้วยคุณภาพใหญ่ด้วยเอ่ออัธยาศัยของพี่เขาเนี่ยนะ
จ้า เอาชุดละสามสิบของชุด สองชุดนะจ้ะ
ชุดละสามสิบสองชุด บางช่วงบางตอนนะท่านผู้ชมลูกค้าเนี่ยนะตั้งแต่ร้านเนี่ยยาวไปจนถึงนู้นน่ะที่จอดรถนะครับ ผมบอกให้วันไหนจะเจอวันนั้นน่ะจะได้มา มีไหม <laughs> เดี๋ยวนี้ลูกค้าก็ประมาณว่า
สิบยี่สิบคนอยู่ประมาณนี้แหละ
เอ่อสิบยี่สิบคนนะบางทีรอคิวนะแต่หลั่งไหลเข้ามาเรื่อยๆนะครับ
หกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้าสิบหกสิบเจ็ด สิบแปดสิบเก้ายี่สิบ
ผมว่าชวนพี่คุยจะได้ตักเยอะๆดีกว่าไหมเนี่ย
ยี่สิบแถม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 อ่ะสาวน้อยแถมอีก
<laughs> แถมแถม เอ่อแถมอีกแถมตลอดนะ พี่แถมน้ำส้มด้วยไหม ตักน้ำส้มแถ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 มให้ลูกค้ากินเปรี้ยว <laughs> โอ้ย
มาน้องชุดที่หนึ่งถือให้อุ่นใจก่อนนะจ๊ะ
อ๋อนี่แถมอันนี้ด้วยนะแคบหมู
จ้าครับผมครับ ถือให้อุ่นใจก่อนจ้ะ
อ่าแล้วแคบหมูพี่อย่าบอกนะว่าทำเองอีก
ทำเองครับ
โอ้โห
<laughs> เป็นงานเบาๆแต่ว่าทั้งวัน
งานเบาๆทั้งวันนะ ใครที่มองออกมาจากข้างนอกแล้วมาดูร้านพี่เนี่ย คิดว่าธรรมดาแต่พอมาดูปริมาณการขายแล้ว โอ้โห สุดยอดจริงๆวันละสี่พันห้าพันลูกนะ พี่ก็ต้องหยิบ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 อย่างเงี้ยสี่พันห้าพันครั้ง กล้ามขึ้นเลยมั้ง <laughs> เออนะฮะ
ขอบคุณมากนะครับนมถือดีๆนะจ้ะ ของป๋าน้องจีบนะครับผมจ้าจ้ะ
ครับผม
ขนมจีบนะครับ อันนี้
คนลุมๆมาก็มาครับ
ขอบคุณ
ครับผมขอบคุณครับ
ถามถามพี่อีก พี่ชอบมานี่เพราะว่าเขาแถมหรือว่าอร่อย
อร่อยครับรสชาติก็ดีครับแฟนชอบแฟนชอบ
อร่อย อ่าแฟนชอบอร่อยนะครับ
อร่อยครับแฟนก็ชอบ
ไม่ใช่ไม่ใช่ว่าซื้อเพราะเขาแถมนะ
ไม่ใช่ไม่ใช่
ไม่ใช่
นี่ครั้งแรกเลยเพิ่งจะแถมวันเนี้ยไม่เคยแถม
เหรอ
ขนมจีบก็ให้ไอ้นี่ขนมวันนี้ก็ให้วันเนี้ย
ผมเมื่อกี้ผมเจอสาวๆสี่ห้าคนก็แถมหมดเลยนะ
ไม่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 เพิ่งให้วันนี้แหละซื้อมาเป็นไม่รู้กี่ครั้งเพิ่งวันนี้แหละ
นั่นนั่นนั่น นั่นนั่นนั่น
ครับผม
น้องจีบอย่างเดียวนะ
ครับขอบคุณครับ
เออ ใครว่าพ่อค้าไม่ลำเอียง <laughs> อันนี้ซื้ออะไรครับคุณพี่
จีบค่ะ
ขนมจีบนะเท่าไหร่ครับ
สามสิบค่ะ
สามสิบนะ เป็นไงซื้อบ่อยไหม
ก็ไม่ค่อยบ่อยเท่าไร แต่เป็นลูกค้าประจำ
ไม่ค่อยบ่อยแต่ลูกค้าประจำ
ไม่ ไม่ค่อยได้ผ่าน
เอาขอถามอีกคนหนึ่ง ติดใจแถมหรือติดใจรสชาติ
รสชาติค่ะ
รสชาติเป็นยังไงครับรสชาติ
อร่อย
มันมันเป็นยังไงหมูเยอะหมูหอมหรือยังไง
แป้ง แป้งเหนียว
แป้งเหนียว เคี้ยวไม่เข้าเลยปะ
<chuckles>
<laughs> อ่า เหนียวนุ่มนะอร่อยใช่ไหมครับ
ค่ะ ค่ะ
อ่
จ้า
แล้วก็คนขายมารยาทดี
า โอ้โหทำไมมีคนพูดอย่างนี้เยอะเลย
ใช่ ถ้าคนขายมารยาทไม่ดีก็ไม่ค่อย
เออ
ไม่ค่อยชอบ
ขอบคุณครับ
ค่ะ
ถือดีๆนะ
ต้องต้องเป็นขนมจีบดารามารยาทดีเนาะ
ค่ะ ค่ะ
นะเพิ่มเติมเลยนะครับนี่นะ
โนมด้านหลังสั่งเลย
สุดท้ายท้ายสุดนี้นะครับก็ สมบูรณ์แบบแล้วนะครับกับร้านขนมจีบดารานะครับของพี่ศักดิ์สยามนะฮะ ก็ฝากไว้ด้วยนะครับร้านนี้นะซึ่งขายดีอยู่แล้วนะครับก็ให้ขายดียิ่งยิ่งขึ้นไปนะครับ เป็นพ่อค้าที่มารยาทงามนะฮะไม่ใช่สตรีนะครับแต่มารยาทงามนะครับพูดจาเพราะมากนะครับขายวันไหนถึงวันไหนมั่งครับคุณพี่
อ่าหยุดวันจันทร์จ้ะ
หยุดวันจันทร์วันเดียวใช่ไหมครับแล้วเริ่มกี่โมงครับ
ครับผมครับ อ่าบ่ายโมงค่ะ
เริ่มบ่ายโมง
เป้าหมายแล้วก็สามทุ่มถ้าไม่เห็นสามทุ่มแสดงว่าหมดก่อนครับ
ถ้าไม่เห็นสามทุ่มก็แสดงว่าหมดก่อนนะครับก็ประมาณสี่พันห้าพันลูกนะฮะ ใครจะได้หนึ่งในสี่พันห้าพันลูกก็มาแวะมาได้เลยนะครับเนี่ยใต้สะพานนี่เลยนะครับ ถ้าไปทางนู้นก็เป็นหัวตะเข้นะไปทางนู้นก็เป็นสุวรรณภูมินะครับ
อันนั้นก็ใส่เหมือนกันเลยไหมแยก
มาได้เลยนะครับ ตลาดนัดสุวรรณภูมินะครับ ผมขอบคุณทุกท่านนะครับ ที่ติดตามชมช่องปั่นป่วน Channel นะครับ ถ้ายังไงก็ตามนะครับ ทุกท่านนะครับ ไม่เจ็บไม่จนนะครับร่ำรวยเงินทองทุกท่านเหมือนพี่คนนี้นะขายขนมจีบมีฟอร์จูเนอร์มีบ้านหรูๆอยู่นะครับ แค่ขนมจีบแค่นี้นะครับ ผมบ๊ายบายครับ สวัสดีครับ